จะคุ้มกว่าไหมคะ ซื้อบล็อกแบตหนึ่งตัวนะคะ เป็นได้ทั้งสว่านแล้วก็เป็นบล็อกถอดล้อได้ด้วยนะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะบล็อกแบต two in one นะคะ ของยี่ห้อ Tenya นะคะ ตัวนี้ขนาด เก้าสิบเก้า โวลต์นะคะ เป็นแบบ brushless ด้วยนะคะ แปลงไร้แปรงถ่านนะคะ เป็นแบบมอเตอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะทางร้านนะคะจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะ สุดคุ้มกันไปเลยนะคะ แถมชุดบล็อก สิบสอง ชิ้นนะคะ กับดอกเจาะปูนนะคะ แปด ดอกนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะได้บล็อกแบต ทู in วัน ตัวนี้ตัวเดียวเราก็ขายนะคะ ในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันในกล่องกันนะคะ มีอะไรบ้าง ตัวบล็อกแบตตัวนี้นะคะ จะมีถ่านให้สองก้อนนะคะ ขนาด เก้าสิบเก้า โวลต์ สองก้อนนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จนะคะ ให้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวแปลงเป็นสว่านนะคะ ที่ต่อกับบล็อกตัวนี้ได้เลย แล้วก็ชุดบล็อกนะคะ ที่จัดโปรโมชั่นนะคะ สิบสอง ชิ้นนะคะ ต่อกับตัวบล็อกแบตตัวนี้ได้เลย มีข้อต่อด้ามยาวนะคะ แล้วก็ก๊อกแก๊กนะคะ แล้วก็ลูกบล็อกนะคะ เรียงตามนี้เลยนะคะ เบอร์ตามนี้นะคะ แล้วก็ดอกเจาะปูนมีอยู่แปดดอกนะคะ ตามนี้ใส่กับตัวที่แปลงเป็นสว่านได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวบล็อกแบตตัวนี้กัน แล้วก็ลูกบล็อกด้วยนะคะ ลืมบอกไปมีเบอร์ยี่สิบสองแถมให้นะคะ โอเค เริ่มจากตัวนี้เลย นี่นะคะจะเป็นหมุนซ้ายนะคะ ปรับมาด้านนี้หมุนซ้ายนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ เป็นระบบ auto stop นะคะ กดอีกครั้งนะคะ เป็นระบบปกตินะคะ หมุนปกติเลย กดมาอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นรอบช้านะคะ กดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบเร็ว รอบหนึ่งเป็นรอบช้า โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะมีคล้องแขนให้นะคะ เป็นแบบ brushless นะคะ ที่บอกไปนะคะ ไร้แปรงถ่านมอเตอร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีประกายไฟนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มาดูด้านหลังกัน ตัวนี้นะคะ ความเร็วนะคะ รอบช้าอยู่ ศูนย์ถึงสามพัน รอบ รอบเร็ว ศูนย์ถึงสามพันสามร้อย รอบต่อนาทีนะคะ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีไฟนะคะ แอล อี ดี นะคะ เราไว้ส่องตอนยามมืดนะคะ เวลามองไม่เห็นตอนมืดๆนะคะ โอเค ต่อด้วย อ่ะ ถ้าแปลงเป็นสว่านใช้กันง่ายๆนะคะ แค่ถอดออกมานะคะ แล้วก็ดูรูนะคะ เสียบเข้าไป แค่นี้เอง อ่ะ เราจะจับดอก จับดอกยังไง จับตรงหัวนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ แค่นี้เอง นะคะ หรือเราก็มีจำปาให้ขันปกติได้เลย เวลาจับดอกนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาถอดน็อตล้อกันให้ดูนะคะ จะจับเลย โอเค หมุนเป็นด้านซ้าย โอเค นี่นะคะ นะ แป๊บเดียวเองนะคะ ทวนราคาอีกรอบนึงนะคะ บล็อกแบต Tenya two in one ตัวนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมของแถมสองอย่างนะคะ ส่วนใครที่อยากจะแยกซื้อนะคะ เราก็ขาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสั่งซื้อยังไงก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ